สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pop n' Roll Channel ครับ และพบกับผมนายปันคนเดิมครับ สำหรับ EP นี้ครับเป็น EP พิเศษนะครับที่ทำมาเพื่อเกาะกระแสดราม่าเฮียโน้ตอุดมและเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเรื่องราวเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคือเฮียโน้ตแกเนี่ยได้มีการออกมาเล่านะครับในเดี่ยวของแกเรื่องการที่แกเนี่ย ไปใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตามที่เฮียแกเล่ามาก็จะประมาณว่าเฮียแกเนี่ยไป เขาเรียกอะไรล่ะไปดูติดตามพวกอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าสื่อต่างๆเนี่ยครับแล้วก็มีคนออกมาพวกอินฟลูเอนเซอร์นะก็จะใช้ชีวิตด้วยการไป ปลูกข้าวเกี่ยวข้าวถ่ายรูปแล้วก็ลงแบบแฮชแท็กอวดว่า พอเพียงนะจะใช้ชีวิตพอเพียงทีนั้นมันก็เกิดความว่าเฮ้ยเฮียโน้ตอยากลองทำตามบ้างก็เลยลองไปทำอะไรแบบนั้นแล้วพอเฮียแกได้ไปสัมผัสอะไรแบบนั้นจริงๆนะครับก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันก็แค่การแบบไปถ่ายรูป fake อะไรกันเฉยๆแล้วก็ตัวแกก็ไม่รู้สึกว่าไม่โอเคกับการใช้ชีวิตแบบนั้นก็ได้มีการออกมาพูดว่า ตัวแกเนี่ยบอกตรงว่า พอไม่ได้หรอกเฮียแกไม่รู้จักพออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็เลยกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาสำหรับในคนกลุ่มหนึ่งว่ามันเป็นการ แขวะเป็นการแซะสถาบันหรือเปล่าเพราะว่าตัวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็เป็นหลักปรัชญาของ ในหลวงรัชกาลที่9ของเราเนี่ยนะครับได้ทรง สร้างขึ้นนะครับ ตัวเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรทีเนี้ยมันเป็นประเด็นที่ว่าทำไม ผมถึงต้องออกมาพูดเพราะว่า ในคลิปก่อนๆที่ผมทำออกมาว่า เรียนอย่างไรให้เก่งกว่าครูนะครับถ้าเราไปที่ตัว หลักสูตรการสอนหลักสูตรการกลางนะครับแล้วไปที่ดูที่ตัวชี้วัดเนี่ย เราจะเจอคำเนี้ยนะครับคือคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะถูกแทรกสอดเข้าไปอยู่ ในตัวบทของตัวชี้วัดค่อนข้างเยอะนะครับเช่นให้นักเรียนมีส่วนร่วมเกี่ยวกับ การพัฒนาชุมชนตามวิถีของเศรษฐกิจพอเพียงอะไรประมาณนี้ครับดังนั้นเนี่ยตัวคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงตัวนี้นะครับก็เป็นหนึ่ง ในตัวปรัชญาที่นักเรียนทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องรู้จักมัน คือตราบใดที่ยังเป็นหลักสูตรนี้อยู่นะยังไม่ได้เปลี่ยนหลักสูตรใหม่ดังนั้นเนี่ยพอมันมีบัญญัติอยู่ในหลักสูตรเนี่ยเราก็เลยต้องไปรู้จักกับมันและมันก็จะไปอยู่ในข้อสอบด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยการที่เราจะต้องมาทำความรู้จักกับทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ในการที่เราจะต้องไปทำข้อสอบมันนะครับทีเนี้ยผมจะมาพูดอย่างย่อๆเนาะว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันคืออะไรเรามาทำความรู้จักกันก่อนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเป็นปรัชญานะครับที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในการ ช่วยในการดำรงชีวิตดำเนินชีวิตนะครับโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ของเราเนี่ยก็เล็งเห็นว่าถ้าทำตรงนี้ออกมาแล้วเนี่ยจะทำให้ประชาชนชาวไทยของเราเนี่ยนะครับสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่เป็นทุกข์ และตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกรอบแนวคิดที่ทำให้เราเนี่ยสามารถดำเนินชีวิตได้อย่าง ปกติสุขนะครับ โดยทฤษฎีตัวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆนะครับ โดยส่วนแรกเราเรียกว่า3กรอบครับ3กรอบก็จะเป็น1ครับมีเหตุผล2พอประมาณ3มีภูมิคุ้มกัน อันนี้จะเขาเรียกว่า3กรอบนะครับ แล้วก็จะบวกกับอีก2เงื่อนไข เงื่อนไขที่1คือความรู้ เงื่อนไขที่2คือมีคุณธรรม ก็คือ3กรอบ2เงื่อนไขเนี่ยจะมีองค์ประกอบโดยประมาณนี้ ซึ่งถ้าเราไปเจอในข้อสอบเขาก็จะถามประมาณว่าข้อใดคือองค์ประกอบของ3อะไรนะ3ห่วง2เงื่อนไขเราก็จะต้องรู้นะครับ หรือว่าจำไป แล้วก็อาจจะมีคำถามที่ให้เราเนี่ยนำตัวรายวิชาเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับตัวหลักเศรษฐกิจพอเพียง อาจจะเป็นข้อสอบอัตนัยที่เราจะต้องเขียนลงไปนะครับ อย่างเช่นให้นักเรียนอธิบายการมีส่วนร่วมในการ พัฒนาสังคมหรือสิ่งแวดล้อมในชุมชนของตนเอง โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยแสดงความคิดเห็น แล้วก็ นำหลัก ทฤษฎีปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปใช้ในการตอบคำถามว่าเราจะทำอย่างไร เอาหลักปรัชญามาใช้อย่างไร ซึ่งตัวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มันถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งเราสามารถจะจับไปใช้ในทั้ง ชีวิตประจำวันที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ หรือจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจของเราเองก็ได้ เศรษฐกิจกับธุรกิจครับ ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเราก็สามารถนำตัวนี้ไปจับได้ คือมันสามารถจับได้กับทุกๆอย่าง แม้แต่การเรียนรู้เราก็นำมาจับได้เหมือนกัน ทีนี้ก็อยู่ที่ตัวคนเรียนรู้หรือคนที่จะนำมันมาใช้นะครับว่า จะมาใช้ประโยชน์อย่างไร ทีนี้ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเป็นแม่บทในการดำเนินชีวิตเนาะมันคือปรัชญา มันไม่ใช่กฎหมายนะครับ ดังนั้นมันไม่ได้มีข้อบังคับใช้หรือว่าถ้าเราสะดวก ที่จะใช้แล้วรู้เอานำมาใช้เนี่ยก็ดี ผมว่ามันคือสิ่งที่ดีนะครับ มันจะเป็นภูมิคุ้มกันให้เรารู้จักพอประมาณพอดีใช้ชีวิตแบบทางสายกลางเนาะทางสายกลางพุทธศาสนาเขาก็จะสอนแก่นตรงนี้เป็นหลักก็คือมัชฌิมาปฏิปทานะครับ หรือการรู้จักใช้ชีวิตในทางสายกลางไม่ตึงเกินไปหรือไม่หย่อนเกินไป รู้จักพอดี ก็ทำอะไรไม่เกินตัวนะครับ มันจะได้ไม่เกิดทุกข์เกิดหนี้เกิดสิน แต่ทีเนี้ยถามว่าเราจะหยิบมาใช้ไหมใช้อย่างไรเนี่ยก็ต้องดูหลายๆบริบทนะครับ จะบอกว่าคนรวยแล้วจะต้องมาปลูกข้าวกินเองหรือกินแค่ไข่ต้มคือถ้าเกิดคุณมีรายรับต่อเดือนนะครับ หักค่าใช้จ่ายออกทั้งหมดแล้วเหลือตกเบ็ดเสร็จเป็นเน็ตอยู่ที่30ล้านต่อเดือนอย่างเงี้ยคุณจะกิน อาหารมื้อละ1,000เนี่ย มื้อละพันเนี่ยวันหนึ่ง3มื้อเนี่ยทุกวันก็ได้30วัน1เดือนเนี่ยคุณจะทำแบบนี้ก็ได้เพราะเบ็ดเสร็จตีออกมามันก็ไม่ถึงแสนอ่ะมันเกือบแสน แล้วแสนหนึ่งกับเงิน30ล้านที่คุณได้รับต่อเดือนเนี่ยคือมันน้อยมากเลยนะถามว่าถ้าคุณใช้แบบนี้เขาเรียกฟุ่มเฟือยไหม ไม่อันนี้ก็เรียกว่าพอเพียงมากๆเลยสำหรับคนที่มีรายรับใน หลัก30ล้านแล้วคุณจะใช้ไปกับค่าอาหารเดือนละแสนสองแสนนี่คือมันน้อยมากแต่ในทางกลับกันสำหรับคนที่มีรายได้นะครับที่น้อยลงมาอาจจะเดือนละ 12,000 15,000 อันนี้คุณก็ต้องปรับตัวตามบริบทที่คุณ เป็นนะครับคือคุณจะไปกินข้าวแบบเขาแบ่งมื้อละพันแบบคนที่มีรายได้30ล้านก็ไม่ได้เพราะเดือนนึงก็เกือบแสนแล้วก็มันเกินเงินเดือนของคุณไปมากแล้วดังนั้นเนี่ยการพอเพียงก็คือการรู้จักว่าเราเนี่ยเป็นอย่างไรรู้จักตนเองนะครับแล้วก็รู้จักพอดีที่จะใช้มันจะทำให้ไม่เกิดทุกข์ไม่เกิดหนี้สินไม่เกิดความเดือดร้อนตามมานั่นเองครับ ทีเนี้ยแล้วพอเราเข้ามาที่ประเด็นของความดราม่าตรงนี้นะครับว่าเฮียโน้ตเนี่ยไปพูด แบบข้างต้นที่กล่าวมาว่าลองไปใช้ชีวิตเกี่ยวข้าวไปเกี่ยวข้าวปลูกข้าวอะไรเงี้ยตามที่อินฟลูเอนเซอร์แบบออกมานำเสนอว่าฉันพอเพียงนะ อันนี้ผมเป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าเฮียแกหลงอ่ะแกหลงไปกับ เห็นแล้วก็อยากลองอยากรู้ตามสไตล์เดี่ยวคือแกก็จะต้องไปเอาชีวิตเนี่ยไปหาเขาเรียกประสบการณ์มาแล้วก็จะได้มาเล่าให้เราฟังว่ามันเป็นอย่างไรดีไม่ดีชอบไม่ชอบอันนี้มันก็เป็นความคิดส่วนตัวของแกนะครับ ก็สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มันมีความผิดพลาดใหญ่อยู่ข้อหนึ่ง คือการที่พวกอินฟลูเอนเซอร์พวกนั้นน่ะที่เฮียโน้ตแกไปดูน่ะออกไปเกี่ยวข้าวบอกว่าชีวิตฉันพอเพียงอะไรเงี้ยความจริงมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมันคือข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วซึ่งมันก็อาจจะทำให้เฮียโน้ตเนี่ยหลงไปทำตามแล้วสุดท้ายมันกลับมาไม่ถูกจริตมันเลยกลายเป็นแกแอนตี้กับการเรียกตรงนั้นว่า เศรษฐกิจพอเพียงแต่ความจริงตรงนั้นไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรคือปรัชญาที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ3ห่วง2เงื่อนไขแต่การปลูกข้าวกินเอง การขุดบ่อเลี้ยงปลา มันจะอยู่ใน ทฤษฎีที่เรียกว่าเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเป็นเกษตรผสมผสานซึ่งมันก็อยู่บนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอยู่บนหลักปรัชญานี้แต่ทฤษฎีนี้มันถูกออกแบบมาแล้วก็สร้างขึ้นมานะครับโดยเพื่อใช้กับเกษตรกรชาวไทยไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อมนุษย์เงินเดือน ดังนั้นเนี่ย เฮียแกเนี่ยมีความเข้าใจผิดแล้วก็ตัวอินฟลูเอนเซอร์มีการสื่อสารออกมาแบบผิดๆนะครับคือทำเอาแค่อวดแต่ไม่ได้บอกว่าออกมาให้ความรู้กันจริงๆว่าเฮ้ยตรงนั้นน่ะมันคือทฤษฎีเกษตรทฤษฎีใหม่ มันเป็น ทฤษฎีที่ถูก ออกแบบมาโดยในหลวงรัชกาลที่9ของเรานะครับสร้างมาเพื่อให้เกษตรกรไทยของเราเนี่ย นำทฤษฎีตัวนี้ไปใช้ เพื่อให้แบบเป็นการแก้ปัญหาทางเกษตรแล้วก็เป็นการเกษตรแบบยั่งยืน ทีเนี้ยพอเรามีการเข้าใจผิดเนี่ย เราหลง ไปทำแบบนั้นอ่ะเราคิดว่านั่นคือเศรษฐกิจพอเพียงแล้วเราไปทำปลูกข้าวเองถามว่ามันใช่จริตของคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนไหมอย่างเฮียแกเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นนักแสดงก็ได้เนาะ คือแกมีรายได้ที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วมีผู้สนับสนุนเยอะมันไม่จำเป็นเลยที่แกจะต้องไป ปลูกข้าวกินเองหรือว่าไปเกี่ยวข้าวอายกตัวอย่างอย่างเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยครับเงินเดือนกี่บาทไม่รู้แหละแต่ว่าเราทำงาน2 โมงเช้าเลิก5 โมงเย็นอย่างเงี้ยครับถามว่ามันจำเป็นไหมที่ว่าเรากลับมาแล้วเราจะต้องมาปลูกข้าวหว่านข้าวใส่ปุ๋ยดูแลข้าวเกี่ยวข้าวกินเองคือเวลาคุณกลับมาจากที่ทำงานถึงบ้านเนี่ย5 โมงเย็นเงี้ยถามว่าเวลาหลังจากนี้คุณจะต้องเอาไปทำอะไรอีกมากมายเลยจริงไหมซักผ้าถูบ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงสามีเลี้ยงภรรยาไปดูหนังฟังเพลงแต่ว่าคุณต้องเอาเวลาตรงนี้มาทำไร่ทำนาปลูกข้าวตรงนี้ก็ไม่ใช่ทั้งนี้ก็ยังมีเรื่องของพื้นที่อีกว่าเราอาจจะเป็นคนที่อยู่คอนโดอยู่ห้องพักเนี่ยเราไม่ได้มีที่ที่จะต้องไปปลูกผักปลูกหญ้าตรงนั้นดังนั้นตรงนี้มันเป็นทฤษฎีสำหรับเกษตรกรที่ทำอาชีพเกี่ยวกับทำไร่ทำสวนอยู่แล้วแล้วก็นำทฤษฎีนี้มาปรับใช้ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ตัวทฤษฎีหลักปรัชญาอะไรก็ตามเนี่ยว่าใครก็ตามเนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นมาของเหล่านี้มันล้วนเป็นเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมืออ่ะมันเป็นเครื่องมือเหมือนเราจะตัดไม้ตัดต้นไม้สักต้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ในการตัดต้นไม้เนาะมีขวานมีเลื่อยอ่ะเราก็เตรียมอุปกรณ์ที่ต้องการใช้แต่ถามว่าการที่คุณเอามีดปอกผลไม้เนี่ยไปตัดต้นมะพร้าวเนี่ยถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่ก็ลำบากหน่อยนะครับ ลำบากไม่หน่อยละลำบากมากเลยด้วยมันก็เหมือนกันกับการที่เราคิดว่านี่คือ เศรษฐกิจพอเพียงแล้วเราต้องการจะเอาชีวิตเนี่ยลองมาใช้กับเอามาปรับใช้กับชีวิตเราโดยการไปปลูกข้าวไปขุดบ่อเลี้ยงปลาซึ่งมันไม่ใช่จริตมันไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะต้องทำ เราไปหยิบเครื่องมือตัวเนี้ยมาใช้ในทางที่ผิดมันเลยสร้างความลำบากมันเลยกลายเป็นวลีที่เฮียโน้ตพูดออกมานะครับว่าแบบ ไม่ไหวไม่ได้เอาจริงว่าแกไม่รู้จักพอจริงๆผมว่าถ้าเฮียโน้ตไม่มีหนี้มีสินเนี่ยแกรู้จักพอเพียงแล้วแต่แค่แกหลงไปกับพวกอินฟลูเอนเซอร์ที่ออกมาสื่อสารอะไรผิดๆพวกนี้นะครับคือถ้าเรามองเราวิเคราะห์ดีๆเนี่ยคนที่เข้าไปดราม่าไปต่อว่าพี่โน้ตเนี่ยเราต้องดูก่อนในตัวความเป็น ตัวพี่โน้ตว่าที่ไปทำเนี่ยแกลงไปทำอะไรวะแกไม่ได้เฮียแกไม่ได้แบบว่าไปทำอะไรที่มันเป็นการพอเพียงจริงๆอ่ะดังนั้นเราควรออกมาพูดให้ข้อมูลที่ถูกต้องและความเข้าใจที่ถูกต้องกับเฮียแกมากกว่าว่าการไปปลูกข้าวหรือเกี่ยวข้าวกินเองเนี่ยมันไม่ใช่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแบบโดยตรงแต่ว่ามันเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ที่อยู่บนฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งถูกออกแบบมา ให้กับเกษตรกรเพื่อนำไปใช้ เพื่อให้เป็นการเกษตรแบบยั่งยืน มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อมนุษย์เงินเดือนหรือว่า คน ที่เป็นมนุษย์เงินเดือนทั่วๆไปนี่แหละแต่ถามว่าถ้าบางคนเขาสะดวกที่จะทำแบบนั้นได้มีเวลามากพอหรือเขารักที่จะทำแบบนั้นก็โอเคมันก็ไม่ผิดถ้าอยากจะทำแบบนั้นก็เอาก็ถึงบอกว่าแล้วแต่เอาที่เราสะดวกเรามาปรับใช้ได้เราอาจจะไม่ปลูกข้าวกินเองก็ได้แต่ฉันมีที่อยู่นิดหน่อยเนี่ยฉันเราขุดทำบ่อเนี่ยเลี้ยงปลาดุกเนี่ยเราก็จะอาจจะมีปลาดุกกินก็ได้ไม่ต้องใหญ่มากก็อยู่ที่การปรับใช้กับตัวเราแต่การที่เราต้องลงนาไปเกี่ยวข้าวปลูกข้าวเนี่ยแล้วก็บอกว่ามันพอเพียงอันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันเป็นการแค่ สร้างภาพอวดโอ้เป็นการใช้ในทางที่ผิดอ่ะแล้วทีนี้พอเฮียโน้ตแกไปหลงเข้าอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าแกไปเข้าใจผิดๆเลยออกมาสื่อในรูปแบบนี้มันเลยกลายเป็นโดนดราม่าเข้าแล้วซึ่งคนที่ออกมาดราม่าเนี่ยเอาจริงๆถ้าเรามองตัวเฮียโน้ตถามว่าเข้าข้างเฮียโน้ตไหมก็ใช่ก็ FC เฮียโน้ตนะคนหนึ่งผมแต่ว่าก็สงสารแกเพราะแกก็ดันไปรับสื่อผิดๆจากต้นทางมาแล้วอ่ะไอตัวอินฟลูเอนเซอร์พวกนั้นน่ะมันสื่อสารออกมามั่วซั่ว คนที่ควรจะโดนโกรธจริงๆอ่ะไม่ใช่ตัวเฮียโน้ตนะมันควรเป็นอินฟลูเอนเซอร์พวกนั้นน่ะที่สื่อสารออกมาแบบผิดๆแล้วก็กลายเป็นว่าพอสารมันผิดมาส่งถึงคนถัดไปผิดมันก็จะผิดกันไปเรื่อยๆดังนั้นแยกให้ออกนะครับระหว่างปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับเกษตรทฤษฎีใหม่ เดี๋ยวยังไงก็ถ้ามีเวลาคนลองไปศึกษาไปค้นคว้าดูหน่อยก็ได้เผื่อชอบก็อย่างผมที่เป็น Homo sapien ที่เพิ่งรู้จักการใช้อินเทอร์เน็ตก็ยังสามารถกดเข้าไปหาใน Google เพื่อเรียนรู้ตรงนี้ได้ดังนั้นผมว่ามันไม่ยากเกินกว่าที่ทุกคนจะลองเข้าไปทำความเข้าใจเนาะแต่ถามว่าเฮียโน้ตผิดไหมก็ตามนั้นนะครับต้องรับสภาพเพราะว่าเฮียรับสารมาแล้วเฮียก็ไม่มากรองอีกทีนึงก็หลงตามนั่นนะครับถ้าเฮียกรองสักหน่อยเฮียคงไม่เป็นแบบเนี้ยก็สงสารเฮียแกแต่ถามว่าก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะครับก็ไม่ถึงกับต้องฆ่าต้องแกล้งกัน แต่ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับใน EP นี้จริงๆก็ทำมาเพื่อเกาะกระแสแหละแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะมันก็มีอยู่ในตัวหลักสูตรแกนกลางซึ่งเด็กทุกคนหรือนักเรียนทุกคนที่ผ่านมายังไงเราต้องเรียนผ่านมาแล้วเราต้องรู้จักมันอยู่แล้วนะผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจแล้วก็รู้จักมันดีนะครับสำหรับคนที่เรียนผ่านหลักสูตรนี้มาหลักสูตร53เนี่ยนะก็จะต้องรู้จักกับตัวปรัชญาตัวนี้อยู่แล้วแล้วก็ตัวเกษตรทฤษฎีใหม่ก็จะถูกเสริมเข้ามาอยู่แล้วดังนั้นคนเราก็เลยกลายเป็นว่าแยกไม่ค่อยออก2ตัวนี้ก็เลยจะเอามารวมกันแล้วก็เข้าใจผิดๆนะครับยังไงก็ ถือว่ามันก็คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะก็มาให้ความเขาเรียกอะไรล่ะชัดเจนเกี่ยวกับการแยกแยะของตัวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับเกษตรทฤษฎีใหม่เพราะว่าตัว ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันยังไงถ้าเด็กๆดูนะยังไงเด็กๆก็คุณต้องเรียนรู้มันอยู่แล้วเพราะคุณต้องเอาไปทำข้อสอบแน่นอน ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับหากมีคำพูดใดที่ผิดพลาดไปยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ